สวัสดีครับ กระต่ายยังเลี้ยงอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ตาข่ายกันงู ไม่ใช่ว่ากันงูนะครับ ตาข่ายดักงู ก็ตอนนี้ผมปล่อยนะครับ กระต่ายบางตัวก็จะปล่อยลงพื้น แล้วก็ผมก็จะเปิดโล่งแบบนี้นะครับ มี เอฟ ซี ถามมา ว่า มีเหยี่ยวไหม เหยี่ยวลงไหม แล้วก็งูเยอะไหมนะครับ เขามีปัญหาเรื่องงูนะครับ ผมก็มีเหมือนกันครับ นี่ข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นป่านะครับ ข้างหลังจะเป็นป่าหมดเลย งูมันก็เข้าได้นะครับ แต่ผมก็มีวิธีป้องกันก็คือ ตัวนี้ เนี่ยตัว ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูชัดๆข้างหน้านะครับ มันจะเห็นชัดเลย เนี่ยสังเกตว่าข้างหลังจะเป็นป่านะครับ งูถ้าเข้ามาตรงนี้นะครับ มันจะ ถ้าหัวมันเข้าได้ มันจะออกไม่ได้นะครับ ติด ติดทุกตัวครับ ไม่รอด เหยี่ยว ส่วนเหยี่ยวนะครับ ไม่มีนะครับ เหยี่ยวตัวใหญ่ไม่มีแถวนี้นะครับ ก็จะมีเหยี่ยวนกเขา เหยี่ยวตัวเล็กที่สามารถกินแค่ลูกไก่ได้นะครับ มันก็ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องเหยี่ยว ก็งู งูก็จะมีปัญหาอยู่ ถ้าเป็นงูตัวเล็ก ถ้าเข้า ถ้าเข้าตาข่ายนี้ได้ มันก็จะกินกระต่ายไม่ได้นะครับ เนี่ย แต่ถ้าตัวใหญ่ เท่านี้ ถ้าหัวมันเข้าได้ ตัวจะไปไม่ได้ แล้วมันก็จะถอยไม่ได้นะครับ ติด บ้านไหนที่มีงูเยอะๆนะครับ งูตัวใหญ่ งูสิง งูอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาตาข่ายแบบนี้มาติดนะครับ ป้องกันได้ ป้องกันได้ ก็ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าเข้า ถ้าเข้าได้ก็ กินกระต่ายไม่ได้ ว่ามันตัวเล็กกว่า รูนี้ แต่ถ้าเข้าได้ หัวเข้าได้ ตัวจะติด ถอยไม่ได้ ออกไม่ได้ ติดอยู่อย่างนั้นนะครับ ตายแห้งเองบางที เจอเยอะครับ งูสิง งูสิงส่วนมาก แล้วก็งูเชือกนะครับ เจอครั้งหนึ่งเข้ามากินกระต่ายแล้วออกไม่ได้ เพราะว่าเมื่อมันกินแล้วท้องมันจะใหญ่ มันก็จะออกไม่ได้ก็ติดนะครับ เนี่ย ถ้าใครมีงูนะครับ อย่างนี้เลย ตาข่ายตัวนี้ช่วยได้ครับผม ครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ก็มี เอฟ ซี ถามมาว่า เรื่องงู เขามีปัญหาเรื่องงูนะครับ กระต่ายก็ยังเลี้ยงอยู่ครับ มีเท่าที่เห็น